หนิงปณิตาเปิดใจหลังเก๋ณัฐธนินโต้สัมพันธ์จินจรินทร์เป็นแค่เพื่อนกัน หนิงปณิตาออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากที่เก๋ณัฐธนินออกมาให้สัมภาษณ์ปฏิเสธความสัมพันธ์ชู้สาวกับคุณจินจรินทร์อดีตสามีของหนิงปณิตา โดยบอกว่าเป็นเพียงแค่เพื่อนกันยังไม่ได้เป็นแฟน ต้นโสดและทางคุณจรินทร์ก็น่าจะจีบหลายคน โดยหนิงปณิตาเปิดเผยว่าจริงๆ มันเป็นเรื่องของเขาสองคน ไม่ใช่เรื่องของหนิง และคนทั้งประเทศก็รับรู้แล้วว่าเราหย่ากันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราโฟกัสแค่ลูกอย่างเดียว ดังนั้นอย่าเอาชื่อหนิงไปเกี่ยวข้อง ไม่ว่าใครจะเป็นมือที่สาม ไม่ใช่มือที่สาม คือนักข่าวยังไม่ได้ถามเลย จะลากชื่อหนิงไปเกี่ยวข้อง มันควรจบได้แล้ว เราถอยทุกอย่างแล้ว รับทุกอย่างให้แล้วมีอะไรให้ไปคุยกันสองคน